เช็คอิทธิพลทางการเมืองของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลเพื่อไทย อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ยี่ห้อทักษิณยังเนื้อหอมขายออกอยู่หรือไม่ พิจารณาได้จากล่าสุดคณะกรรมการการเลือกตั้งสรุปยอดเงินบริจาคของพรรคการเมืองประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฟกัสไปที่พรรคเพื่อไทยต้องตาค้างเพราะระดับมหาเศรษฐีถึงสองคนลงขันร่วมบริจาคนั่นคือสรรเสริญจูรางกูลผู้ก่อตั้งเครือซัมมิทกรุ๊ปพี่ชายของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบิ๊กเนมพรรคเพื่อไทย ทั้งนี้สรรเสริญจูรางกูลมีศักดิ์เป็นลุงของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าเจ้าของพรรคก้าวไกลเดิมที่เพิ่งถูกยุบพรรคไปแปลงร่างเป็นพรรคประชาชนลุงของธนาธรใจปั้มบริจาคแปดล้านบาทยังไม่หนำใจเครือธนาธรที่มีอาณาจักรธุรกิจสนามกอล์ฟของโกมลจึงรุ่งเรืองกิจลงขันบริจาคสามล้านบาทพร้อมกับควักเงินส่วนตัวเพิ่มเติมอีก ห้าแสน บาทยิ่งย้อนไปในช่วงที่นายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าเข้าพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เป็นคนแดนไกลเหล่าสสในพรรคและรัฐมนตรีตบเท้าเข้าพบเพียบ แม้แต่สสพรรคคู่แข่งยังไปให้การต้อนรับนั่นคือสุภาพรสลับศรีสสยโสธรเขตหนึ่งพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค สุภาพรสลับศรีดอดไปร่วมต่อคิวเข้าพบและถ่ายรูปหมู่ถึงตึกชินวัตรสามฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยโดยไม่แยแสว่าคุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าพรรคจะหัวเสียแค่ไหนเพราะอย่าลืมว่าสุภาพรสลับศรีสสยโสธรเป็นหนึ่งในหกสสที่โหวตเลือกอุ๊งอิ๊งกล่องดวงใจนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นนายกรัฐมนตรีจนทำให้คุณหญิงสุดารัตน์ปรี๊ดแตกสั่งลงดาบสุภาพรสลับศรีขับออกจากพรรค โดยคุณหญิงสุดารัตน์อ้างว่าทำตัวขัดอุดมการณ์พรรคและแข่งข้อกับหัวหน้าพรรคในทางการเมืองฟันธงได้เลยว่าหกงูเห่าพรรคไทยสร้างไทยจะเลื้อยไปซบพรรคไหนหากไม่ใช่พรรคเพื่อไทยของนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะก่อนหน้านี้สุภาพรสลับศรีเดินตามก้นเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีช่วงลงพื้นที่ภาคอีสานถิ่นบ้านเกิดของตัวเองแถมยังเดินควงสสเพื่อไทยพร้อมขนกองเชียร์ไปให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่งจึงไม่แปลกสุภาพรสลับศรีถูกคุณหญิงสุดารัตน์หมายหัวเป็นคนแรกตะเพิดพ้นพรรคแปะปฏิทินการเมืองไว้ได้เลยในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้จะมีการระเบิดศึกเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกเจ้าถิ่นผู้ครองเข็มขัดแชมป์ถึงสองสมัยนั่นคือหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา แต่ต้องช้ำใจหลุดเก้าอี้สสเพราะติดร่างแหคดียุบพรรคก้าวไกลข้อหาล้มล้างการปกครอง สนามนี้หมออ๋องส่งสิทธิ์ก้นกุฏิโฟกดัชนนท์ชนะบุรณาศักดิ์ไปแลกหมัดกับบูจเด็ดจันทราพรรคเพื่อไทยที่มีนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นเจ้าของค่ายศึกนี้มันหยดจะได้วัดอิทธิพลทางการเมืองยี่ห้อทักษิณยังขายออกหรือไม่ แต่ค่ายเพื่อไทยไม่ประมาทค่ายเสื้อส้มจึงส่งขุนพลระดับแถวหน้าไปเป็นโปรโมเตอร์ให้นักชกหน้าใหม่บูจเด็ดจันทรา ไล่ตั้งแต่สมศักดิ์เทพสุทินขนพลที่คุมกำลังสสภาคเหนือ สุรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคบริการนายกอุ๊งอิ๊ง หรือเจ้าถิ่นสสจังหวัดพิษณุโลกนพพลเหลืองทองนาราคอยเป็นพี่เลี้ยง สภากาแฟในจังหวัดพิษณุโลกแทงพนันฆ่ากันอุตลุดใครจะชนะหรือแพ้ ข่าวว่าค่ายพรรคส้มเป็นต่อในฐานะแชมป์เก่าถึงสองสมัยผิดกับค่ายเพื่อไทยขึ้นสังเวียนชกตัวต่อตัวเพราะไร้คู่แข่งร่วมลุมกินโต๊ะ เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยอมเปิดทางไม่ส่งใครลงไปตัดคะแนนกันเองเพราะทั้งสามพรรคพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ฝ่ายเดียวกันดังนั้นการที่พรรคคู่แข่งเตรียมขนสสงูเห่าซบพรรคเพื่อไทยอนุมานได้ว่านายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนื้อหอมแต่อย่าเพิ่งย่ามใจต้องรอดูผลแพ้ชนะในสนามเลือกตั้งสสจังหวัดพิษณุโลกจะได้เช็คอิทธิพลอำนาจบารมีทางการเมืองยี่ห้อทักษิณยังขายออกหรือไม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ